สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเซกินิตยานิวงศากับรายการ Living in หัวหิน ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดในทำเลหัวหิน Cha-am เขาเต่าและปราณบุรี เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาชมคอนโดตึกที่สูงที่สุดในหัวหินณตอนนี้ค่ะ เป็นคอนโดสไตล์ presale นะคะ วางแผนสร้างปลายปีนี้ค่ะ นั่นก็คือคอนโด Vehha ค่ะ วันนี้นะคะเราพามาชมคอนโด Vehha แล้วก็ห้องตัวอย่างของทางโครงการที่มีทั้งหมด สาม แบบหลักๆด้วยกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของห้องเพนท์เฮาส์เพิ่มเติมด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะ ห้องตัวอย่างที่เราจะพาชมเป็นห้องแบบ สาม ห้องนอน standard โครงการ แล้วก็ต้องแจ้งเลยนะคะว่าทุกห้องที่ Vehha เนี่ยมองเห็นเป็นวิวทะเลหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ แบบแรกที่เราจะชมกันเลยนะคะ ก็คือห้องไซส์มาตรฐานนั้นคือ ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอนแบบนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าด้านหน้าเลยนะคะ ที่ทางโครงการจัดให้ทุกอย่างจะเป็น automatic door แบบนี้นะคะ ส่วนครัวที่จะจัดเซตไว้ให้ตรงนี้จะเป็น pantry ไว้สำหรับเขาเรียกอะไร ล้างของอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้อง shower ค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำที่สุขภัณฑ์จะให้เป็น American Standard ค่ะ แล้วก็อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะคะคล้ายๆตรงนี้เลย หน้าต่างกระจกเป็นแบบ see through ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเพิ่มพื้นที่ของความโปร่งของห้องเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ในส่วน standard นะคะจะมีเป็นเตียงของทางโครงการจัดไว้ให้นะคะ พื้นที่ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่สำหรับวางทีวีค่ะ แล้วก็ในห้องนะคะ standard เลยคือเป็นผนังฉาบเรียบทาสีค่ะ แล้วก็เซตโต๊ะทานข้าวให้มาแบบหนึ่งที่นั่งแบบนี้นะคะ จุดเด่นของ Vehha นะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของแต่ละห้องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มีพื้นที่ในส่วนตัวของระเบียง เขาจึงเล่นลูกเล่นแบบว่าพื้นที่รับแขกกับระเบียงเนี่ยให้มีพื้นที่เชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็ใช้ space ตั้งแต่รับแขกมาจนถึงระเบียงเนี่ยได้เต็มที่เลย เพราะว่าเซตบานหน้าต่างของแต่ละห้องนะคะ จะเป็นเซตกระจกที่ safety แบบนี้ให้อีกหนึ่งชั้นค่ะ แล้วก็เป็นมุมที่มองออกไปเห็นวิวทะเลอย่างนี้ได้เลยค่ะ เพราะเนื่องจากอย่างที่บอกทุกห้องเป็น sea view ค่ะ อีกแบบนะคะก็คือเป็นห้อง One Plus ค่ะ ขนาด สี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ของ One Plus เนี่ยจะมีตรงไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สไตล์ของห้องนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าก็เหมือนกันเลย พื้นนี้นะคะที่ให้เป็นลามิเนตลายไม้แบบนี้ค่ะ โทนสีก็จะเป็นออกสไตล์ grey นะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ห้องนี้ สี่สิบห้า ตารางเมตร ส่วนแตกต่างชัดเจนเลยคือพื้นที่ครัวที่ให้มาแบบจริงจังมากขึ้นนะคะ รวมถึงในส่วนของเตาไฟฟ้าเนี่ยให้มาแบบสองหัวเตาเป็นของเตก้าแล้วก็เครื่องดูดควันด้วยนะคะ เป็นของเตก้าค่ะ ตรงนี้ที่ให้มาเรียบร้อยนะคะ โอเค แล้วก็พื้นที่เห็นไหมคะ ตั้งแต่เข้ามาเชื่อมยาวกันมาเลย จนถึง living นะคะ พื้นที่ตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นในส่วนของรับแขกเชื่อมต่อไปสู่ระเบียงเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของห้องนี้ที่เป็น One Plus เนี่ย ห้องน้ำใหญ่มาก ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่ใหญ่เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราสามารถที่จะจัดวางเสื้อผ้าหรือแขวนตู้เสื้อผ้าภายในห้องน้ำได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ที่ให้มาเป็น สุขภัณฑ์ของ American Standard Shower นะคะ เป็น Shower Box พื้นที่อาบน้ำปกตินะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยของแต่ละห้องนะคะ จะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะที่ให้มานะคะ ตัวบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็เชื่อมกันมาตรงนี้นะคะนี่ก็จะเป็นพื้นที่กั้นแค่กระจกแบบนี้ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกแหละไซส์ห้องเนี่ยเหมาะกับอยู่หนึ่งท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของความเป็นส่วนตัวเขาก็เลยให้พื้นที่ของแต่ละส่วนเนี่ยเป็นกระจกค่อนข้างเยอะ เพราะเนื่องจากว่าจะได้ให้แต่ละห้องภายในห้องเนี่ยดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงตรงนี้นะคะ โห มีสามารถวางเตียงนอนแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมมาเป็นช่องหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ที่ให้นะคะ จะเป็นบานสไลด์แบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ floor to ceiling เลย เพื่อให้มีพื้นที่ของห้องที่กว้างและเชื่อมต่อกันนะคะ ส่วนพื้นที่ระเบียงก็อย่างที่บอกนะคะ กั้นแบบนี้ไว้ให้ชัดเจนแล้วก็ตัวกระจกตรงบริเวณนี้นะคะ ที่เชื่อมชิดกับขอบระเบียงเลยนะคะทำให้พื้นที่ทั้งสองส่วนเนี่ยเชื่อมถึงกัน แล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปต่อแบบสุดท้ายนะคะ ที่มีเป็นห้องตัวอย่างคือแบบสองห้องนอนค่ะ เรามาต่อที่แบบ สอง ห้องนอนกันนะคะ พื้นที่ขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตรค่ะ เข้าชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ห้องนี้เลย
ห้องนี้จะเป็นห้อง two bed นะคะ แต่ two bed ของเขาอะค่ะ เขาจะเน้นพื้นที่หลักๆ ในส่วนของพื้นที่ห้อง master อย่างเต็มที่เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเติมให้ค่ะ หรือถ้าท่านใดที่อยู่ท่านเดียวนะคะ แล้วต้องการห้องนี้เป็นขนาดใหญ่ขึ้น พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งเป็น walk-in closet ได้เลยค่ะ โอเคสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวก็จะอยู่หลังพื้นที่ living area แบบนี้นะคะ ที่เขาจัดเซตเตาไฟฟ้าแบบ สอง เหมือนเดิมนะคะ เครื่องดูดควัน ซิงค์ล้างจานนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าค่ะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งไฮไลท์เห็นไหมคะ ห้องนี้ไซส์ระเบียงค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาทำพื้นที่เนี่ยเชื่อมต่อกันนะคะทำให้คุณลูกค้าได้ space ของพื้นที่รับแขกที่กว้างขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ส่วนถัดมาตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นระเบียงของพื้นที่ห้อง Master Bedroom คุณจะได้อ่างจากุซซี่ที่อยู่บริเวณด้านนอกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มองไปเห็น sea view แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลยค่ะ มาต่อกันในส่วนของห้องนอนนะคะ ตรงนี้ที่เขาจัดเตียงไว้ให้เป็นแบบ king size รวมถึงตู้เสื้อผ้าแบบจริงจังตรงบริเวณนี้นะคะ ส่วนทีวีก็เลือกวิธีแขวนตรงปลายเตียงค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ฟังก์ชันในห้องน้ำเนี่ยคือจัดให้ไว้ครบเลยนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำที่ให้มาจะเป็นแบบ American Standard ค่ะ นอกจากห้อง Standard ทั้ง สาม รูปแบบที่เราพาชมนะคะ ยังมีห้อง Penthouse ของทางโครงการด้วยนะคะ ท่านใดนะคะสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากนัดเยี่ยมชมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะ